สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม PUBG Mobile อ่ามีท่านผู้ชมบอกว่าเสียงไม่มีแรงเลยเสียงเหมือนคนไม่มีแรงเลย แหกปากไปแล้วยิงโดนไหมล่ะ <laughs> เล่นแล้วแหกปากมันยิงเก่งมันทำให้เราเก่งขึ้นไหมอ๋อเราต้องพูดดังๆหน่อยใช่ไหมเออแหกปากไว้ก่อนไหนวะคน มันได้ยินเสียงอ่ะ แล้วมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ หูฟังไม่ใส่มันเลยแบบฟังไม่ชัดเจนนี่มันมาแล้วมันมา มันมาแล้วมันไปอยู่ไหนมาวะ ยิงไม่โดนบอกให้ตะโกนแตกไว้ก่อนไงประมาณนั้นอ่ะ เสียงต้องมาก่อน ไปดีกว่าตรงนี้โอ้ย เนี่ยครับ มึงยิงกูเจ็บเหลือเกิน โอ้ยมันจะสแนปยิงเรา ลากตูดยิงตูดคมๆหาที่ปั๊มยาก่อนครับ ไม่ไหวแล้ว มันเล่นเราไส้แตก ยาใหญ่ เอ้ย เดี๋ยวปั๊มยาก่อน เห็นไหมครับ เราต้องโวยวายไว้ก่อน เล่นไม่เก่งไม่เก่งช่างแม่งโวยวายไว้ก่อนเฮ้ยมันเก็บของใหญ่เลยวะเราต้องเอียงตัว โอ้ยมันหลบ เราต้องสแนปเนี่ย เอาดิโอ้โหมันเชิงดีกว่าเรา ไม่ไหวแล้ว มาดิมา โอ้โห จังหวะครับ จังหวะคนมันจะมันจะเกิดอะคนมันจะดวลอะปกติแล้วผมไม่ค่อยเล่นแบบนี้นะ ไอ้สแนปยิงยิงแล้วก็หลบยิงแล้วก็หลบแบบเนี้ย ผมต้องวิ่งเข้าไปแบบ กูต้องแลกอะ <laughs> ข้างหน้าจะมีสามสี่ตัวกูก็ต้องเข้าไปบวกอะ คิดว่าเป็นแบบจอห์นวิกอะไม่มีคน เฮ้ยอะลากก่อนลากลากลากตูดคมคมเสียงปืนหายไปแล้ว เฮ้ย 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 กระโดดยิง โอ้โห โคตรโหด กระโดดยิง อย่าหาทำ มันไม่ได้ล็อกเป้าเหมือน Free Fire ไง เฮ้ย โหย จังหวะหันไปโดนปุ่มเอียงตัว ผมว่าผมเอาปุ่มเอียงตัวออกดีกว่า จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ วัยรุ่นเอียงตัว ถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นนะ แต่ผมสำหรับผมผมว่ามันมันรกอะไม่จำเป็นอะคนเราถ้าเกิดมันชินแบบไม่เอียงตัวแล้วมันก็ต้องลากกันหน่อยไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง แล้วแต่คนถนัดอะเออโหเฮ้ยมันสเต็ปมันดี สเต็ปมันดีนี่ไงเวลาสเต็ปผมเป็นไงผมไม่มีอะสเต็ปอะ อืม อืม กั้นหายใจแล้ว ก็ยังไม่ร่วง ร่วงหรือเปล่ามันไม่ขึ้นเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรเลย เหลือ สองหนึ่ง เราต้องรีบไปเด็ดศึกแล้ว ตัวเมื่อกี้ โอ้ย มันปั๊มยาเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ย แล้วใครปาสโมกอะไรเนี่ย ใครเล่นระเบิดควัน ใครจุดระเบิดควัน นี่ไง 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 อ้าว คนเดียวเหรอ คนละตี้กันเหรอ แล้วไปไหนล่ะ อีกคนนึงอยู่ไหน มึงเล่นระเบิดควันทำไมวะ เขายิงรณรงค์ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ คนสุดท้ายแล้ว ปรากฏตัวมาซะดีๆนะ อย่าให้ต้องโมโห นี่ไง นี่ไงล่ะ เป็นยังไง โอเค น่าจะได้อีกแมตช์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกแมตช์หนึ่งแล้วกัน แต่ก่อนอื่นเราต้องหาที่โชว์ก่อน โชว์รูปปั้น ที่เก่า เปลี่ยนแค่เวลา แล้วก็ไม่มีใครลงตรงนี้เหมือนเดิม ตรงนี้ปืนเยอะนะท่านผู้ชม ลงกันเถอะ ลงกันเยอะๆ มันจะได้เสียวกันบ้าง ไม่มีใครลง ฟาร์มชิวๆไปครับ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนมีวัยรุ่นมาแล้วว่ะ เฮ้ย วัยรุ่น เฮ้ย วัยรุ่นจะต่อย เฮ้ย ทำไมอะ ทำคอนเทนต์เหรอ <laughs> จะวิ่งต่อยอะ หรือหยิบปืนไม่ทัน หรือว่าผมก็เคยเป็นนะ แบบว่าเรานึกว่าเราถือปืนอยู่เว้ย แต่จริงๆเราไม่ได้ถือ มาถึงเรากดยิงเลย จริงๆแล้วมันไม่มีปืน อัดสักสองเม็ด เอาละครับ พอได้ดีด ไป <coughs> อืม ไอ้ที่ ไอ้เครื่องโทรศัพท์ผมก็แบบว่าต้องพูดตะโกนหน่อย ไม่งั้นเสียงมันเบานะครับ มีดราม่ามาแล้วเสียงเบา เวลาเล่นต้องแหกปาก ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ชมไม่ได้ยิน โอ้โห มันยิงเจ็บว่ะ เฮ้ยมันซุ่มยิงใครอยู่วะนะหลอยหลอยหลังสดชื่นหลอยแล้วตามไปลากด้วย มีเพื่อนปะวะ ตามมาดูดิมีเพื่อนเปล่านี่ไงอ่ะลากด้วย โชว์ลากโชว์เด็กมันหน่อย มองไม่ค่อยเห็นคนเลยเจอแล้ว ลาดลาด ลาดหมดไม่สนลูกใคร มีอีกมีอีกมีอีก มันยังไม่หมด มันยังไม่หมดนี่อะไรหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยก่อน เสียงอยู่สายเสียง เฮ้ยมาแล้วโอ้โหสองหนึ่ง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 เฮ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายเฮ้ยต้องแลกแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมเขาเขา <laughs> เขาแบบกะลุมแล้วเอากระทะตีเหรอโอ้โหโหดเกิน หรือว่ากดสลับปืนไม่ติดหรือยังไง จังหวะรีบร้อน หรือจะหยามเราจะเอาอาวุธระยะใกล้ตี เจออีกหนึ่งคน นี่ครับแทบไม่ใช้เอียงตัว แหมเจอคนโหดๆทั้งนั้นเลยว่าแบบนี้ ปืนมีไม่ใช้ด้วยนะโอ้ย อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ ไม่ไม่ได้เห็นนะโอ้นอนสวินดอนนอนมา เฮ้ยผม โหมีธุระว่ะ ท่านผู้ชม ผมต้องรีบแล้วอะ เดี๋ยวต้อง ดูนะว่าทันไหมนะครับ อืมคิดว่า ไม่น่าจะทันนะไม่เจอคนแล้วเนี่ยคนมันจะซุ่มแล้วเนี่ยเหลือสองสามคนเนี่ย เจออีกหนึ่งคนเฮ้ยกำจัดเราทีโอ้โหเสือกงอตายเลยอีก เฮ้ยไม่ทันแล้วท่านผู้ชมมี คนในนี่มา พวกทักมาแล้ว อ่ะเราละเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อ <laughs> ไปเกมอื่นต่อมีนัดไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าที่หนึ่งนั้นสำคัญชะไหนไปแล้ววะสวัสดีครับ